มึงกดตัวแรกที่มึงจะให้กูเลือกมาก่อน
นะ
ดีแล้ว <laughs> เป็นตัวไม่ซ้ำดีหน่อย
อ่ะฮะอันนี้คือมึงจะให้กูเลือกตัวนี้หรือว่ามึงมึงจะให้กูหาตัวมา combo กับตัวนี้
หาตัวโบกูได้ไหม
โอ้โอเค
กูจะไปเนี้ย
โอ้โห combo มึงเหรอเฮียยากว่ะ
ไอ้นนท์คอเกมกับอีกการด้วยนนท์เงียบเงียบไอ้ใบ
อันนี้ไง
<laughs>
บอกสนุกแล้วไอ้เหี้ย
มึงมึงมึงใช้
ได้
skill นั้นอะแล้วแล้วกูก็ใช้ใช้อันนั้นไงเออนึกออกไหม
โอเคอ่าโอเคโอเค โอเคโอเค
เออ
เฮีย
<laughs>
ไอ้แต่กูกิน
เอ้
เอา
เวทเอ้า
า
เอากูไม่ได้เฮียไม่มีคนรู้ละเปลี่ยนตัวละ
เอ้าดอททำไม
เปลี่ยนตัวละเปลี่ยนตัวละไม่ได้ละ
ไข่ดอท
เดี๋ยวมันรู้ตัวเดียวมันรู้ตัวเดียวไม่เป็นไรหรอกเฮียถ้ามันจะกดตัวมาแก้พวกเราสองคนก็ให้มันกดมาเถอะใครอ่ะเฮีย
น่า
ดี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 ลูกเหมือนนี่ลูกกูเกิดโต
ไออารีแม่งได้หรือเปล่าไม่ได้
เฮ้ยไอ้เฮียเจอแม่งไงวะ
ได้
เฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวไฟจัดการหน่อย
กลางอาณาเขต
เฮ้ยกลางนะ
กลางอาณาเขตอุ้ยเป็นแซกไอ้เหี้ย
วอลลีเบย์
ลูกพ่อ
เฮ้ย
ว่าตีไม่เข้าเลยวะไอ้เหี้ย
มันไม่มีของอะเวลาต้นเกมแม่งเบาจัดอะ
เฮ้ยมาป่ะมาจริงมาจริงมาจริง
ไอ้เหี้ยวอลเลย์ต้นเกมนี่มันจะโต้ยังไงวะเนี่ย
แล้วมึงจะหนีทำไมมึงจะหนีทำไมเข้ามาดี
เอาดิมาดิมาดิมาดิ
ไอ้ลูกก่อนไอ้ลูกก่อน
แม่งตัวต้นเกมสองตัวกูเอาไง
ไอ
ไอ้ลูกก่อน
มันต้องมีของอะ
เจนไอเจน
เออเห็นอยู่เอาไอ้โตนปีเฮ้ยมันเฮ้ยมันมันเฮ้ยมันโกง
เก็บ
เฮ้ย
โกง
ลูกพ่อตื่นช่วยพ่อหน่อย
อ่า
โอ้ ยเออกูไม่ยอมตายกับพวกมึงหรอกเว้ย
ไอ้เหี้ยเข้ามาแล้ว
ต้องเกิด
อ้าวเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยแม่งเอ้า
อ่ะพวกกูเข้ามาแล้วเอ้ยมึงหนีไปไหนอ่ะเอ้ยอย่าหนีนะไอ้ขี้ขาด
ไอ้ขี้ขายเอ้ย
ไม่ยอมหรอกเว้ย ถือถือว่ากูไม่แพ้กูแพ้ให้กับวง
ไหนว่าจะไหนว่าจะปิดไหนว่าจะปิดไอ้นี่ละปิดปิดไอ้ในกระปุกละกูยังเห็นยังเปิด
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดนตาบอดกูโดนตาบอดกูมองไม่เห็น
โอ้ย
โอ้เกม
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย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 
โอ้เกม เกม เกม เกม
ตัวแพ้ว่ะออม
เกม
ตัวแพ้คู่เลย
มาแล้ว มาแล้ว
เกม
ลูกพ่อโอ้โหไม่ใช่ไม่โดน เฮ้ยไอ้ควินไอ้ควิน
มานี่
กูไม่ได้ป่ะ โอ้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 
เฮียกูโดนเตะแล้วมันหยุดมันหยุดบินว่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ยเฮีย
ก่อนแล้วด่านเฮียนี่แม่งอ๋อ ด่านเฮียนี่แม่งมีดอกไม้แค่ตรงกลางอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
นั่นเป็นพวกเรา
เอ้
มันมีสลับตัวด้วยเนี่ย
ขี้หมา
เกม
ไอ้เหี้ย
โอ้เกมไม่ทันไอ้เฮีย
นั่นเป็นพวกเราขี้หมามาเลยจีน
ไปเกม ไปเกม
อ๋อมึงเล่นสายถือสายตีอ่ะ
ใช่เลยสายตี
มึงต้องเล่นออกเลือดบ้างนะเว้ย
โอ้
มันอยู่ไม่ได้หรอก
เกม
เนี่ยจีนจีนเรา
เกม เกมมันเกมเกม
ลุงพี่
ว่ามันเออ
เกมมันเออ
เอาเว้ย
เอาดิเอาดิโมโหลากาโมโห
นี่ระดับเป็นเราเดี๋ยว
เฮ้ย
ลากา
ถอยก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
แย่ง แย่ง นี่เอาเอา
อ่าเดี๋ยว
ไป ไป
อ้าวเหลือตัวเดียวละ
ไป
อ้าวขา
อืม
เอาไป
หนีหนีไหนหนีไหนหนีไหนต้องหนีต้อง
เอาดิเอาดิ
ทน
หนีตีกูตีกูตี
เอาดิไหน
ทนทน
ตีกูตีกูตีกูตี
คอมโบเฮียอะไรเนี่ย
ตี
ไหน
อ๋อทน
ไหน
ตีตี
ทน
เออตีมันดิตี
ตี ตีตีตี
ตีมัน
damage ไม่ได้อยู่ที่พวกกู
เอาดิ
เฮียกูแม่ง
damage ไม่ได้อยู่ที่พวกกู
เอา
คือออน
โอ้ยไอ้เหี้ยนั่น
กูไม่ได้ซื้อรองเท้ากูลืม
ไอเฮียนนท์
เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ทำไมทำไมถึงเป็นเฮียนนท์
ก็มันไอเฮียนนท์เอ้ยมึงคุยไอ้นนท์เดี๋ยวอยู่กูเฮ้ย
มาดิวะ
เฮ้ยเฮีย
บอกกูแค้นมึงก็ตัวก็ได้นะ
ฆ่าพวกกูได้มาดิพวกกูมีพวกกูมีสี่คนมีสี่
<laughs>
มาดิ
คนมาดิ
โอ้ยโอ้โหเฮียเอาไม่ได้เลยเอา
ไอ้โน
ไอ้ยังไม่ได้เลยเฮีย
ตื่นขึ้นมาก่อนเจ๊
เอาใครมาดูหน่อยใครมาดูหน่อยเอาใครมาดูหน่อยสัตว์
นี่
เดซี่
เดซี่มาแล้วเดซี่มาแล้วเลบอนมาแล้วเลบอน
โอ้โหโอ้โห
โอ้เด้งเด้งเด้งเอาเด้งออกวงเด้งออกวงเอาเด้งออกวงตีตีตี
โอ้โหโอ้โหตัวมันใหญ่
โอ
โอ้โหไอ้
ตัว้มันใหญ่
โอ้โห
<laughs> ต้านทาน
ตัวมัน
เพลงไม่มี
ไอ้
หมี
หน้ากากเผาเว้ย
ใหญ่
เหี้ย
เพลงไม่มีหน้ากากเผาเว้ย
มีหน้ากากเผาด้วยเหี้ยถ้ากูมีหน้ากากเผาพวกมึงแพ้ด้วยไอ้สัส
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
รออาลิ
ออฟเดต
มันระเบิดมันจะระเบิด
เฮ้ยหางดิ
เจมาเน่
เฮ้ยเอาแฟติด
เออ
ไอ้ตัวเอ้ยชิบหาย
ไอออมเอ้ย
เหี้ยตัวไซออนนี่เหี้ย
แทนที่จะอยู่กับกูไอ้เหี้ยไปเอาอาลิไอ้เหี้ย
ลงตีมันลงตีมัน
เฮ้ย
ลงตีมัน
โอ้
หนีไป
เหี้ยโอ้
โอ้
อาลิมันเดินไวอ่ะไอ้เหี้ย
รอเลย
โอ้โหมันตึงจริงๆเลย
ไม่ว่าคุณจะวิ่งไปตรงไหนกูก็จะวิ่งตาม
แต่วิจีเราตัวเด็ดเกมเว้ยตัวเด็ดเกม
โอ้
โอเคไม่มีไปละ
ออมเอเมซ่าเอากู
เฮ้ย เฮ้ยเฮีย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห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 
โอ้โห
เฮ้ยอะไรมันแรงขนาดนั้นน่ะมันแรงมันแรงอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้โหเหี้ยแรงชิบหายไม่ได้เล่นเลยเหี้ยแรงชิบหาย
โอ้โห ตีเรามันช้าไปหน่อยวะออม
เสียแถวแค่แล้วเสีย
มันแรงมันแรงอะไรขนาดนั้น
นี่เหี้ย
แพ้โดนโดนไอ้เหี้ย
น่ะ
โคตรแรงไอ้เหี้ยโคตรแรงไอ้สัส อ๋อ
โอ้เฮียอะไรอ่ะโดนเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮีย โอ้ไม่คุ้มละ
อุ้ย อุ้ย
มันตีไวจังวะ
มาขายอยู่
ไม่แหลม
สวย
น่าจะยากอ่ะออม
ตีอยู่ตีอยู่โอ้ยไอ้เหี้ยหมาโอ้โหไม่นู่น
อ๋อ เดี๋ยวดูดูดูที่หนึ่งอะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้หรือเปล่าจีน
โอ้โอ้
power power อ่ะ ที่แบบมันจะไอ้นี่
อ๋อเออว่ะ เออว่ะใช
โอ้โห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 มันยื้อจัดมันยื้อจัด
่
อ๋อนี่ไงจีนต้องตีเว้ยอันเนี้ย
มันยื้อจัด โอ้มันยื้อจัดไอ้เหี้ย
อ๋อกูต้องอ๋อเอออ๋อรู้แล้วไอ้ flower คืออะไรไอ้เชี่ยดอกไม้นี่เองก็ว่าอยู่เกมเราต้องเรียกมาเลยเกม โอ้ยด่านกว้างด้วยเกม
เฮ้ยจีนเราจะสู้เขายังไงเราเราต้องอยู่เราต้องอยู่ในที่ของเราอ่ะ
หมีหมีหมา
แล้วอยู่ต้องอยู่ที่ของเราเรากางอาณาเขตที่เราไว้เลย
หมีหมา
หมีหมา
ขวางทางไว้ขวางทางไว้เอ้ยดีดีดี
เกมนี้เกมนี้เกมนี้ เกมนี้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 
เฮ้ยโดนไม่โดน เฮ้ยไม่อยู่นี่ไม่อยู่ไม่อยู่นี่ไม่อยู่นี่
ชิบหายละ
เก็บเหี้ยมึงเฮ้ยไม่โดน
เรารอเรารอวงเล็กเรารอวงเล็ก
เอ้ย
เฮ้ยมันอยู่นู่นเต็มไหมวะ
ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละไปอยู่แค่ในนี้แหละ
โอเค
เฮ้ย เก็บลูกน้องเก่งเข้าลูกน้องกูอะ
เฮ้ยจีนเอาเดซี่กลับมา
ไม่เป็นไร
เฮ้ยโดน อ้าวไง
มา
ตีเฮ้ยโดนผลัก
เย้ทรีเบอร์
โดนโดนโดน
จีน โอ้
โอ้เค้กวันเกิด
ย
<laughs> ไอ้เฮียดีใจด้วยนะพวกมึงคือตีแรกที่มึงกูชนะในรอบกี่รอบไม่รู้อะเอ้แล้วก็หมีมันไม่รู้อ่ะหมีไม่เคยอ่าน
ไอ้ ไอ้นนท์
แต่พลังเวท
แต่โทษทีว่าไอ้เหี้ยสมันกูมันเก่งขวาดิ
เราได้แค่นี้แหละเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับซัมมอนมึงเลยไอ้เหี้ย
มันไม่มัน
เออ
เกลียด
มีตัวเป่าเค้กไอ้เหี้ยแซลมอนมันกระจอกเว้ย
ไม่ออออมออมไม่ต้อง ออมไม่ต้องไปขิงเขาเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตีซัมมอนตกเบต้าแล้วเดี๋ยวพวกกูเดี๋ยวเราก็โดนต่อแล้วเพื่อน
มามา ไม่ เฮ้ยตกเว้ยไอ้เหี้ยชนชนยังเมตาอยู่เฮ้ยเหี้ยผู้เหี้ยวะเหี้ยผู้จามาหมาอย่างงี้วะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้เว้ย
โดนอะไรวะเนี่ย
เอาไอ้เฮียนั่นจริงเหรอมันยืดดาบได้
อ๋อแล้ว
อยากแล้ว
แล้วไหนอะ
ขึ้นขึ้นหลัง
ดาบจะแตกมันมั้งเหี้ยมันแรงเกิน
โอ้เชิด โอ้เชิด โอ้โอ้โอ้เรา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 ไม่มีภาพเลยไอ้เหี้ย
โลมาจากไหนอ่ะ
โอ้ ไอ้กู
โอ้
ตกไป
เหงาจังเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคอมโบหมายถึงว่าถ้าเราได้เจอกันอีก
ตี ตีเว้ยตี
อ๋อ
อุ้ย
ตี ตี
อยู่กูอยู่กู
ตี ตี
นี่อยู่นี่สองตัว
ตี เต่าลงแล้วเต่าลงแล้วเป็นไงไหม
กูว่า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  อยู่พุ่มหน้าดิมึง
เอาไว้ก่อนเลยก่อนที
สวยสวยสวยสตาร์
เดี๋ยวฮิวมาเจ้าฮิว
เออ ก่อน
ขโมยความเร็วเคลื่อนที่อ่ะ
แถวไม่มี damage โอ้ยแล้ว
แทงตาย
ฮิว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 
เร็ว
ไป
เลยไปเป็นไงวะไปไปได้ไงวะสัตว์เลยไปเป็น
โล
ลบ
ไปไหน
เป้าหมายชัดเจน เป้าหมายชัดเจน
อะไรมึง
เป้าหมายชัดเจน เป้าหมายชัดเจน เป้าหมายชัดเจน
ดูดเลือดดูดเลือดมาดิ
เป้าหมายชัดเจน
เล่นขอเล่นไปกันหน่อย
อี โอ้ยก่อนเลยก่อนทีอะไรนะ
ยกประโยชน์เฮียกู
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮิวอ่ะฮิวอ่ะ
ช่วยอยู่ ตายสวย
ไปอ่ะ
มาน้ำหมดมาน้ำหมด
โง่มาดิแคว
น้ำหมด
อี เฮ้ยเคาน์เตอร์ทำไมแต่ก่อนแต่ก่อน
มาวะมาวะ
มาว่ะมาว่ะมาว่ะ
เอาเวลคอร์สเวลคอร์สเวลคอร์ส
อย่างอีก
เฮ้ย
เวลโก้
เฮ้ย
เกมเกม
ไม่มี
กูมันก็เลย
เกมเกมเกม
มึงบอกมาเลยก็รู้ดิอ่ะมึงไม่ติ๊กไอ้เหี้ยมึงไม่ติ๊กอ่ะ
แล้วกูหนีไงอะ
เอ้าหนีไงน้อง
หนีไงอะหนีไงอะพี่พี่ผมหนีไงอะพี่
เอา หัก โอ้โหดูปูแว้นดิดูปูแว้น
อุ้ยอุ้ยเรื่อยเรื่อยเรื่อย
มึงแคว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษพี่
มาดิมึงแควมาดิมึงแควมึงแคว
ขอโทษพี่พี่พี่
ดีก่อนดีก่อนดีก่อนถอยทับถอยทับ
เก่งกูว่าเก่งกูว่าเก่งกูว่าสัตว์มึงแควแควมึงแควเก่งกูว่าสัตว์เก่งกูว่าไอ้เหี้ยมึงเก่งนะนี่มึงเก่งนะนี่มึงเก่งนะนี่มึงมาดิ
พี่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  กูเลือดเต็มแล้วสัตว์มาเหี้ยเก่งแค่ไหนแล้วข้อนี้
เฮ้ย
เลือดเต็มแล้วกูเลือดเต็มแล้วกูมีบอกกูมีบอก
เอามาดิมาดิมาดิ
อือ
ไอเกมไอเกมโอ้ยเกมไปไอเกมไปแล้วเกมไปแล้ว
อือ เกม อือ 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 อือเออ
โอ้ ไอ้เหี้ยปูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยปูใครกู
ไอ้เหี้ยมันวิ่งเป็นปูเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปูใครกูไอ้สัตว์
ได้ได้
เอาไปอะไรไป
อุ้ยตัวจริงเหรอ
ตัวจริงดิ
ไปเข้ามานั่น
โอ้
ตีตีเปิดไม้ไม่ได้
แบบไรไอ้เหี้ยนี่ไม่มี damage ดูดิไหน damage อะ
ตาย
damage เนาะ
ตีพวกกูไม่เข้าอ่ะ
ตี <laughs> วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ย
ยิ่งยิงยิ่งเร็ววะ <laughs> ยิ่งเร็วขึ้นดิอ่ะ
เป็นอะไรแหละถ้า แต่แต่ถ้าใครอยู่หน้าสุดกูว่าก่อนนะไอ้เหี้ย
ตัวอะไรเวก้าวาลา
ได้หมดอ่ะนี่นะ
เวก้ากันวาลาไม่ดูเลือด
เฮ้ย
ล็อกอะล็อกอะ
ตาย
ตาย อุ้ยจบเร็วจัดมาดิกูไม่กูไม่คอมโบอะไรเนี้ยโชว์เลย
ไอ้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 ตัวแทงเหรอ
เอ่อ
อยากเจอ
มาได้แก่แค่แล้วเกมเอ่อเอาไอ้เหี้ยในกล่องเลยจบจบ
โอ้ยโดนตัวกูดิ
อย่าดิ้งอย่าดิ้ง
ฮารอน
อ่ะอันนั้นตัวจริงนี่ป่ะ ตาย ตาย ตาย
ฮารอน
ตายตาย
ก่อยที่ดีเองปะ
ได้
เอามึงทำเหี้ยอะไรของมึง
ไปหามึงอะ
ใจเย็นดิกูเล่นไม่เป็นเว้ย
ปากยิงแล้ว
เฮ้ย
จะฆ่ากูได้ยังไงอีก
เฮ้ยพูดเยอะว่ะพูดเยอะว่ะเฮียเจอใหม่ตอนแรกมึงพวกมึงน้องอยู่เลยเจอกูอ่ะกูถึงกับ
เลย
มาว่ะมาว่ะ
เหี้ย
มาว่ะมาว่ะมาว่ะเฮียเฮ้ยอยากเจอว่ะเฮีย
กูไม่ออกตัดเลือดได้ด้วยไอ้เหี้ยกูไม่ต้องออกตัดเลือดด้วย
เออไม่ต้องออกไม่ต้องออกเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้อย่าให้มันเกิด
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่
ใคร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 กลัวกลัวกลัว
เอ็นตรีหรอ อ๋อ ไปไหนกีม
อุ้ย
มาดิมาดิเอาเหลาเอาเหลา
โอ้ ไอ้เนี่ย
ตีมันตีมัน
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูมาไปเรื่อยๆก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีกันดิไอ้ขี้ขาด
ใครจะอยู่อ่ะ
เอ้าทุกคนดิเฮ้ยมึงเก็บมาพี่มึงฝากเก็บไว้แม่สัตว์เฮ้ยโดนไหน
มาดิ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 
แคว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 ไอ้เหี้ยแคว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 
มาดิมาดิ
มา
มาดิมาดิมาดิ
มาดิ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 
มาดิมาดิ
มาดิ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 
มาดิมาดิ
เอามึงแทงออโต้ไปไปเรื่อยเด้ง
โอเคโอเค
ไอ้ยี่มันไม่ตายสักทีวะ
เฮ้ยไม่ตายวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมันไม่ตายรวมกูดิ
กูโหดไอ้เหี้ย ไปไหนมึงเฮ้ยมึงอะ
ไอ้โดนวิ่งไอ้โดนวิ่งใหญ่มาดูเลือดใหญ่มาดูเลือด
เอาอย่างนี้มึงชนะเนี่ยอย่างนี้มึงชนะเนี่ย เอา
มาเลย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 
เลือดเลือดเลือด
เลือด
ไอ้เหี้ย
ได้ยินดูอ่ะ
โอเคไอ้เหี้ยหายเลย
โดนดู
ไปถึงยังวะ โอเคกูแพ้กูกูแพ้เกม เกมกูแพ้มันมันถึงยังวะสัตว์โอเค
อ้าวมันไม่ตายไว้ยังอ่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยจะโกรธอะไรอ่ะเฮ้ย ไอ้ที่นี่กูมันตาหาอะไรเหี้ยอะไรวะ
จิ้ว
ไปไหนไอ้เกม
เกมไปไหนเกม
วิ่งมาตีมาตีเลงมาตีเลง
ทำอะไรเกมกูทำอะไรเกมกูเฮ้ยมาดิมาดิ
จะตาย
มาดิมาดิ
ตีกูเลยตีตีกูตีกูฆ่ากูฆ่ากู
มาดิมาดิมึงคุยเก่งเหรอไอ้สัตว์ตัวแทงไงเหี้ยมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ
ตีกูตีกูมึงตีกู
ขอโทษพี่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 
เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอเก่ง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 
หนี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 
กูขอรีเลือดก่อน
เฮ้ย
ไปไหน
เฮ้ย
มีตัดเลือด
มาดิ
เงาแมงเงาแมงเงา
เฮ้ยไอ้เหี้ยคู่หูกับดักไอ้สัตว์
ต้องเอา
เกมเกมจัดการ
ถ้าฆ่าซิลเวียได้ก็
เดี๋ยวอีกาเก็บเอง
ชิบหายทุกคนกูเรียกทุกคนเป็นนนท์หมดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ทุกคนเป็นนนท์หมดเลย
เฮ้ยจีน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวชิวชิว
ดูดูนิ่ง
เก็บกาเก็บกา
เหี้ย
อันนี้มาคุยเพื่อนกูหน่อย
เฮ้ย
อ้าวมันหายไปไหนมันมันออกไปตายเหรอ
คือคือ damage ตีธรรมดากูไม่มี
เฮ้ย
อ่าไม่เป็นไร
เฮ้ยเอาตัวจริงเอ้ยโล่บูทโอ้โหไม่ทันไอ้เหี้ยไอ้นนท์
สายผักเหรอ
เออ
กูตีไม่ได้กูตีไม่ได้ไม่ติด
ไม่ทัน
กูกูออกผิดเหมือนกันกูอ่านไม่ครบ
ตายโอ้โห
ตีไม่ได้หรอกเว้ยโดน
พอพอ
ตีไม่ได้หรอกโดน
แม่งฟังอะไร
มันจะกินถึงไหนเจียวไว้ต่อ
กินมูมูอ่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเราเราอยู่ตรงนี้แหละเราอยู่ในนี้เราเราเรากลางอาณาเขตนี้แหละ
เฮ้ย
นี่
โอ้ยโดนยิง
เอาเราตีกันเอง
เก็บอีกา
ตาย
เก็บอีกาเว้ยน้อง
ตีนี้ไม่น่ารอด
เก็บไปกา มานอกมึงอะ
รออะไร
เราร่วมมืออยู่กันอยู่
เชียแม่งแม่งแอบ
ตันเอลฟอสอ้าวเอ้ย
เก็บอีกาเก็บอีกา
แมะโอ้โห
ไม่มันเห็นอะ
มีชีวิต
เฮ้ยตาบอดตาบอดตาบอด
ตีสวยผม
ดูเองดูเองดูเอง
กูมีอันติ
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้เจ็บโอ้
เอา
มันกดปุ๊บมันใช้เลยหรือว่ากูต้องไอ้นี่มึงก่อนวะ
จะแม่ไม่เลยเลยเฮีย
อะไรวะ
จีนมันยิงสองทีตายจี
ลอง
จุดตายไง
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเอานี้มึงเลือก
เนี่ย
มึงมึงต้องเออมึงต้องเลือกออกเอง
อีกาสามตัวอีกาตัวอีกาตัว
ไอ้เฮียเราดีมาหอยมาหอยไม้
เหี้ยอะไรเนี่ย
เราดีมาหอยไม้สัตว์
มึงต้องเลือกออกเองไอ้เหี้ย
ไอพี
ไอ้เฮียใบอาเวนล้วนด้วย
อ๋ออันนี้ผีกลัวได้นี่หว่า
เฮ้ยอ๋อ เฮ้ยเฮีย
โอ้โหที่อะไรวะน่ะ
เราต้องเก็บอีกาต้องเก็บอีกา
ไกลไกลไกล
มานนท์กูพร้อมที่จะช่วยมึงละ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไม่โดนกำแพง
ว่ากูเจอแชมป์แล้ว
โอ้โหยึงเลย
ไปไหนจ๋าไปไหนจ๋า ไปไหน
เฮ้ยอ้าวไม่โดน
เราต้องเราต้องหวังให้ตี้อื่นมาฆ่าด้วย
นั่นกูพลาดดีกว่าไอ้เฮียทีวีมันยังไม่โล่ต้องให้มันโล่
อ่ามามา
ระวังระวัง
ตีกันตีกันก็มีก็มี
โอเค
ก็มีของก็มีของ
โอเคโอเค
มีของที่กันไม่ได้เอา
มันไล่แล้วอ่ะมันไล่แล้วอ่ะ
เฮ้ยจิ้มแล้วกูแป๊บแป๊บแป๊บ
โดน
ตัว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 
โอ้โหอะไรอ่ะรู้ไปรู้เลยไอ้เฮียรู้ไปรู้เลยอะไร
แล้วแล้ว
บุญให้จัดการดิ บุญแล้วมาตายยังไงวะ โอ้โห
โอ้มึงถามจริงมึงกันในต้นได้ยังไงวะมึงแค่เป็น เอ ดี ออกออกของ เอ ดี อ่ะมึงกันในต้นได้ยังไง
ไอ้สัส
ไหนๆก็ไหนๆละ
กูยอมมึงอ่ะมึงขนาดต้องแพ้กู
ไม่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 พวกมึงต้องแพ้กูเว้ย
พวกมึงเลิกเต้ากูไงมึงต้องแพ้กูเว้ยต้องหัว
มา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 มึงแพ้มึงแพ้กูแล้วมารอบนึงเว้ยมึงก็ต้องแพ้กูอีกรอบนึงแหละ
ไม่มีทางเว้ย
มันไถมาเลยมันไถมาเลย
ไปว้าไปว้ามาวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ่ายได้สบายกูถ่ายได้สบายทั้งวันอ่ะ
ชิวชิวชิว
บอกมึงเนี่ย
ไปตักกันเลย เฮ้ยตีโม่
โอ้ยวิ่ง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 
เฮ้ย
เรียบร้อยออก
อืออุ้ยมาดิ มาดิวะ รอดู
อาบน้ำอาบน้ำเอานุ่น
ชิบหายแล้วไอ้เฮียนนท์
เล่น อาร์ วี กับบอลก่อน
มันเปิดแล้วก่อนเลยเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยซาวิแม่ตายแล้วซาวิแม่ตายแล้ว
เจทีเวีย
บุญให้ สวยอ้าวมาดิ
ตายเองเยี่ยมตีตัวเองตาย
ตีเพื่อนตีตายหาไอ้เฮียมาดิ
ตายเนี่ย กินจนตาย
เฮ้ยสวยจัด
โอ้เผาคอเผาคอเผาคอ
พี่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 เราจัด
เอเวอร์ฟอร์จับไม่ได้
อย่าอย่ามันยิวอย่ามันยิว
เฮ้ยไอ้เฮียเออว่ะลืมไป
บิดแข้งแม่งคิวเรื่อยๆได้
โอ้โหไอ้เฮียไม่เดิน
ไอ้ชิ้นนี้ก็วิ่งเร็วจังเลย
เรากันเรากันเราขอเลือกคอกัน
โอเค บุญให้
อ๋อ thank you ไอ้เหี้ย มึงพามาหาเพื่อนเป็นอย่างนี้
เออมาดิมา
ฮอลเลอร์คอ
อยู่นิ่งเอ้ยเอาเอาเฮียกดผิด บุญให้
ไอไอเทมสร้างไฮไลท์สมัยก่อนนะ
เอเวอร์ฟอร์ส
ต้อง
เดิน อ่าไม่เดินไม่เดินไม่เดินมาดิ
แพ้เหรอ
มาดิมาดิมาดิ เฮ้ย ไปแฟดเลย โอ้โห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  ดัน บูฮะ
ตีเพื่อนตัวเองมันตีเพื่อนตัวเอง
สวย นนท์จัดการหน่อย
การอยู่
เราขาให้เราขาให้ เฮ้ย
ตีมันตีมัน
ตีมันตีมัน
เปิ้ลยุ
เอ้ยเอาไอ้เหี้ยกดคิวคิวกูเบิ้ลคิวกูเบิ้ลคิวกูเบิ้ลเหี้ยละบุญให้บุญให้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พูดไหลเป็นน้ำ
โอ้ยเหี้ย
ว่าโตฟมันจะ
ว้า
ถามจริงขาดได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยที่สอง แม่ง